สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะสำหรับชาวธาตุลมนะคะ ก็คือเมถุนตุลกุมนะคะ ประจำวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็คือครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคมนะคะสำหรับครึ่งเดือนแรกก็ไม่ต้องไปเปิดหานะคะแม่หมอทำไม่ทันนะคะ เนื่องจากติดอุปสรรคปัญหาเรื่องสถานที่นะคะทำให้ทุกอย่างค่อนข้างที่จะดีเลย์นะคะ ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ความรักทั้งคนที่มีคนคุยแล้วก็คนที่โสดนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ว่าเป็นอย่างไร ดูพลังงานแล้วนะคะ โดยรวมแล้วนะ ทั้งคนที่ ทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคนคุยมีคู่มีมีแฟนนะคะ ก็จะมีบรรยากาศที่ดีๆเกิดขึ้นนะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ตัวเรานี่แหละจะเป็นคนที่ คอยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คอยมอบสิ่งดีๆนะ อาจจะหมายถึงว่าการเอาใจใส่คนอื่นเยอะด้วยนะคะ แต่ว่าต้องแอบระวังนิดหนึ่งนะ ว่าอย่าไปคิดมาก อย่าแบบเป็นประเภทขี้เหงาหรือคิดวนในเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เรารู้สึกแย่ไปเอง เพราะความคิดของเราน่ะที่มันวนเวียนนะคะ ตรงนี้ แต่ว่า ในโหมดตรงนี้เองอ่ะเขาจะมองว่าเหมือนเราเป็นคนใจเย็นใจดีใจกว้างนะคะนะแล้วก็เป็นคนที่เอาใจใส่เรื่องรายละเอียดนะคะ บางอย่างพอพอเราเหมือนเหมือนทำลักษณะอะไรประมาณนี้ไป บางทีเราอาจจะคาดหวังก็ได้เนาะว่าอยากจะให้ทุกอย่างมันดีหรืออยากจะให้ feedback กลับมามันแบบดีมากกว่านี้นะคะ มันก็เลยทำให้เราอาจจะวนคิด หรือว่าคิดรายละเอียดเยอะเกินนะใน detail ของการ action หรือการกระทำของ ฝ่ายตรงกันข้ามเยอะไปหน่อยนะ มันก็จะทำให้เราอาจจะรู้สึก แย่เพราะเราคิดเยอะเองนะคะ อันนี้ต้องควบคุมนิดนึงเนาะ แต่ว่า Queen of Cups เนี่ยเป็นพลังงานที่ดีนะ ในเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อความรักเนาะ ความรักการเอาใจใส่หรือว่าการที่ เป็นเหมือนมวลพลังงานที่ดีๆนะคะ ที่ คือคนใจดีอ่ะ ใครก็อยากใกล้จริงปะนะคะ ก็จะเป็นแนวๆนั้นนะคะ อืม แล้วก็บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีนะคะ ก็ บางคนเองที่ผ่านมาอาจจะมีการคุยกับชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้ หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาเนี่ย เราสามารถที่จะ control หรือควบคุมได้ เราหาเขาเรียกว่าเราเอาตัวรอดได้นะคะ นะ อยู่ที่เราว่าเราจะเลือกไปทางไหนมากกว่านะคะ แล้วก็บางคนอาจจะมีการพูดคุยหรือทำความรู้จักกับใครไปละนะ อาจจะผ่านช่องทางการติดต่อสื่อสารหรือผ่านช่องทางไหนก็ตามเนี่ย หน้าที่การงานก็ได้นะคะนะคนที่เราดีลด้วยเขาอาจจะเป็นคนทำงานเก่งเรียนเก่งนะคะ มนุษยสัมพันธ์ดีนะคะ อาจจะเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่แห่งโลกโซเชียลก็เป็นไปได้นะคะ คนเข้าหาเยอะนะคะ นะแล้วก็บางอย่างเองเราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ชัดเจนนะคะ สำหรับบางคน บางคนเองก็ที่ ที่เป็นแฟนที่เป็นแฟนกันเนี่ยนะก็มันก็เลยจะทำให้เราเหมือนคิดวนเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านั้นนะคะซึ่ง มันอาจจะมีเรื่องราวขัดแย้งกันบ้างนะ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็คุณเองบางทีตัวเราเอง ช่วงนี้อาจจะหงุดหงิดไม่รู้ตัวด้วยนะธาตุลมนะคะต้องระมัดระวังนิดนึงบางทีอารมณ์เสียได้ง่ายๆแล้วก็เดี๋ยวพานทะเลาะกับคนไปทั่วนะหรือบางทีอาจจะมีคนที่เขาเข้ามาหาเรื่องเรานะคะมาชวนทะเลาะหรือบางทีงานเยอะก็ได้นะคะหรือความหงุดหงิดความอะไรเนี่ยที่มันยุ่งเหยิงนะคะการโฟกัสที่ไม่นิ่งพอเนี่ยก็อาจจะทำให้มีปัญหากันได้นะช่วงนี้อาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันบ้างเวลาเวลาหรืออะไรเนี่ยโดยเฉพาะกับคนของเราเนี่ย นะอาจจะไม่ค่อยลงตัวกันอาจจะติดด้วยเรื่องงานหรือเรื่องเรียนนะคะหรือว่าเรื่องงานสังคมสิงานสังคมอื่นๆที่มีเข้ามานะมันทำให้ มันดูชุลมุนไปหมดอะ ด้วยความที่ว่า ด้วยความที่ว่าปลายปีด้วย พูดติดขัดมากเลยอะนะคะวันนี้ วันนี้อัดแล้วแบบพูดติดขัดมากขอโทษนะจ๊ะมา แต่ว่าสถานการณ์ช่วงนี้นะ The Fool นะคะเราบางคนอาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยวนะคะหรือ จะอยู่ในโหมดของความบันเทิงนะการเริ่มต้นใหม่การได้ทำความรู้จักเพื่อนใหม่ๆนะคะหรืออยู่ในโหมดของความอิสระของจิตใจนะการปล่อยวาง นะการมีความสุขการแบบ อันไหนที่มันทุกข์ก็จะไม่มองแหละจะมองแบบสิ่งดีๆบางคนอาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ๆที่มีเข้ามาด้วยนะคะ The Fool ก็ไม่ได้แย่เสมอไปนะคะแล้วก็บางอย่างเองเหมือนเราจะผ่านไปไม่ได้เนี่ยก็จะผ่านไปได้ง่ายๆนะ The Fool เองบางทีเขาเรียกว่า มองแต่ในมุมที่สบายใจมากกว่านะคะแล้วก็เนี่ยมองเห็นเนี่ย ความรักความสัมพันธ์ถ้าเรามีปัญหากับแฟนอยู่นะก็จะมีการปรับความเข้าใจกันได้นะคะเห็นไหมนั่งถือดอกกุหลาบ <laughs> มาง้อเลยนะคะแล้วก็คนโสดเองก็มีโอกาสที่จะพบเจอคนถูกใจที่จะมีเข้ามานะอาจจะเป็นอิทธิพลของชาวธาตุน้ำก็ได้นะคะ กรกฎพิจิกมีนนะคะได้ด้วยหรือเป็นคนที่เขาแบบอ่อนโยนอะ อ่อนโยนละมุนละไมแล้วก็แบบทำอะไรแบบดูอาจจะเป็นแบบโรแมนติกนะขาวๆ มีเนื้อมีหนังนิดนึงนะคะ นะแล้วก็ดูดูแต่งตัวดูดีสะอาดสะอ้านพูดจา พูดจาดีๆนุ่มนิ่มอะไรประมาณนี้นะคารมนะคะ ก็จะมีความรักเข้ามานะ คนโสดมีความรักเข้ามาคนมีคู่เองยังสามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้ นะคะมีการคุยกันเยอะขึ้นนะคะหรือมีโหมดโรแมนติก ได้ด้วยเช่นกันนะคะทีนี้ในใจเราเนี่ยธาตุลมบางคนอาจจะดราม่าอยู่ในจิตใจนะคะเจ็บปวดนะคะหรือบางทีอาจจะยังเศร้ายังรู้สึกผิดหวังอกหักหรือยังเก็บคำพูดของเขาการกระทำของเขามาคิดเยอะนะมาทิ่มแทงจิตใจเรานะ เกิด เขาเรียกว่าคือเราเนี่ยฝัง ฝังไว้ในใจของเราหรืออยู่ในหัวเราเนี่ยที่วนเวียนคิดอยู่เสมอนะคะ แต่ว่า ความคิดที่มันเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันก็ไม่ร้ายแรงขนาดนั้นเนาะ สองเหรียญนะคุณจะยังประคับประคองไว้นะคะไม่ว่าความรักของคุณมันจะไม่เสถียรอะไรยังไงไม่ว่าในใจคุณจะเจ็บปวดสักเท่าไหร่นะแต่คุณก็ไม่ยอมให้ความรักเหล่านั้นมันพังไปนะคะสองเหรียญก็คือประคับประคองไว้บางทีเราอาจจะมีสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองที่เกี่ยวข้องกันก็ได้นะถ้าคุณแบบว่าเป็นแฟนกันแล้วที่ที่อยู่ด้วยกันแล้วอะไรประมาณนี้นะคะนะหรือบางทีในจิตใจเรากำลังคือมันมันแบบประคับประคองไว้อยู่นะถึงถึงมันจะไม่ได้มั่นคงแต่ก็คือเราพยายามเต็มที่นะคะที่จะเลี้ยงไว้ไม่ให้มันพังนะคะสองเหรียญนะก็ประคับประคองให้ดีนะคะแล้วก็สภาวะอารมณ์อาจจะมีขึ้นขึ้นลงลงบ้างนะคะแต่คุณก็พยายามแหละนะก็อย่างที่บอกว่าบางทีคิดเยอะด้วยนะแล้วก็อาจจะมีเรื่องงานเรื่องอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเรื่องหงุดหงิดใจอะไรเข้ามาด้วยมันอาจจะทำให้อารมณ์ของเราไม่ค่อยเสถียรนะคะแล้วคนเข้ามาหาเราอีกเขาก็คงจะอารมณ์ไม่เสถียรเหมือนกันนะต่างฝ่ายต่างอารมณ์ไม่เสถียรพอๆกันนะคะพอถึงณจังหวะนั้นอะ พอมีเข้ามาเราก็จะเหมือนประคับประคองไว้นะคะหรือถ้าลมบางคนเนี่ย จะมีใครเข้ามาเพิ่มหรือเปล่านะคะคุณอาจจะพูดคุยกับเปิดเปิดใจพูดคุยกับคนอื่นด้วยหรือเปล่านะสำหรับบางคนเองนะคะอืมก็เลยแบบ อาจจะอยู่ในโหมดของเอ้ยจะเอายังไงดีนะ กับคนที่ปัจจุบันก็ไม่ชัวร์นะแต่ก็มีคนใหม่มาอะไรประมาณนี้นะคะหรือถ้าใครบางคนเองนะถ้าเราจบกับคนปัจจุบันไปนานแล้วเนี่ยนะจบก็คือจบเนาะนะคะทีนี้คนใหม่ที่เข้ามาเพื่อนใหม่ๆที่เข้ามาคนใหม่ๆที่มาส่งตาหวานให้คุณเนี่ยคุณต้องแบบ เปิดใจให้เขาหน่อยนะคะ บางอย่างมันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปเนาะอย่ามาเก็บฝังใจไว้ นะคะทีนี้จุดอ่อนของฉันอยู่ตรงที่หัวใจเนี่ยเก้าคทานะคะ กลัว นะสร้างกำแพงให้กับตัวเองกล้ากล้ากลัวกลัวแล้วก็กังวลมากจนเกินไปด้วยแล้วก็เหมือนปบอ่ะ <laughs> ไม่ปบ เก็บปม เป็นการผสมคำได้ดีมากนะคะนะ เหมือนเป็นการกลัวนะคะกังวลแล้วก็เก็บปมเหล่านั้นนะคะมาฝังใจ นะทำให้ตัวเองแบบกล้ากล้ากลัวกลัวไม่กล้านะคะนะ บางทีแบบบางคนเนี่ยเลิกกันไปแล้วนะหรืออะไรก็ตามเนี่ยแตกหักกันไปเรียบร้อยแล้วนะแต่ก็เจ็บก็ทนก็ยังรอนะคะ ก็ยังรอคนนั้นให้กลับมาแล้วเราก็ต้องมาทนกับความเจ็บปวดเหล่านั้นนะคะหรือบางทีการที่บางคนเนี่ยไปแอบชอบใครบางคนนะคะก็ยังอยู่ในโหมดแอบชอบยังไม่กล้าที่จะเข้าไปพูดคุยหรือไม่กล้าที่จะ ไปจีบเขาน่ะนะคะแล้วก็เก็บมาเสียใจเองนะคะประมาณนี้ ก็จุดอ่อนก็จะอยู่ในโหมดไม่กล้านะคะ แล้วก็ไม่กล้าก้าวออกจากความเจ็บปวดนะคะ ในเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เราควรจะต้องถอยออกมาได้แล้วนะ แต่เราก็ยังแบบคือบางทีมันอดทนไม่ถูกที่นะคะ มันไม่ได้ได้โล่นะคะสำหรับ <laughs> สำหรับบางคนที่เลิกกันไปแล้วนะ ปล่อยเหอะเอาคนใหม่นะ แต่สำหรับบางคนเนี่ย ที่ยังคบกันอยู่นะคะ ยังไม่ได้เลิกกัน เออ อันนี้มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะนะคะ บางทีมันอาจจะเป็นช่วงจังหวะไทม์ไลน์ก็ได้ แต่ช้าก่อนนะคะ ถ้าคุณสั่งซื้อในวันนี้ไม่ใช่ ช้าก่อนนะคะ ใบสรุปได้เป็นอะไร สองถ้วย จะมีการสมัครสมานสามัคคีการเกิดขึ้นนะ เรากับแฟนของเรานะคะ ที่คบกันอยู่นะ แต่ที่เลิกไปแล้วก็ให้ผ่านไปนะ อย่างที่แม่หมอบอกนะคะ เปิดรับคนใหม่นะ บรรยากาศของความรักค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ ธาตุลม มีโอกาสได้เจอคนถูกใจ มีโอกาสได้สมหวังในเรื่องราวของความรักนะคะ หรือการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาเองจะสามารถสมัครสมานกลมเกลียวพูดคุยกันได้นะคะ ด้วยอาศัยคำพูด การฉลาดที่จะพูด การเป็นเหมือนนักทูตอะ พูดคุยกันด้วยดีนะคะ หรือบางคนห่างไกลกันก็ต้องใช้ช่องทางโซเชียลนะ ติดต่อสื่อสารกันนะคะ อันนี้ก็เป็นพลังงานโดยรวมนะจ๊ะ เสียงเริ่มหายแล้วนะ ต้องขอโทษนะคะ แม่หมอไม่สบาย นอนทั้งวันเลยนะ กินยานอน กินยานอน อ่ะ มาดูกันนะ สำหรับคนที่มีแฟนแล้ว มีคนคุยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนิดนึง ถามว่าความรักของธาตุลมนะคะ คนที่มีแฟนแล้วมีคนคุยแล้วนะคะ ครึ่งหลังของเดือนธันวาเนี่ย จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ความรักของพวกเขานะคะ นี่ไง อัศวินถ้วยนะคะ เรา เราอาจจะอยากไปง้องอนเขาหรือเปล่านะคะ อ่ะ ดูไพ่ บางคนอาจจะคบกับชาวต่างชาติต่างภาษาหรือเปล่านะคะ อืม ก็ คนที่มีคู่แล้วนะคะ ก็ จะต้องเขาเรียกว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะที่จะต้องเป็นบางทีอาจจะไปสนใจเรื่องงานก็ได้นะคะ หรือว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะที่คือมันต้องมันจะต้องยอมยอมอะนะ คือ จะมีคนหนึ่งอยากที่จะคุมเกมแล้วก็อยากที่จะเหนือชั้นกว่านะคะนะ แต่ถ้าเราแบบเหมือนปล่อยวางได้แบบไม่ต้องสนเรื่องเรื่องว่าใครจะต้องเหนือใครอะไรประมาณนี้ ทุกอย่างก็จะโอเค ทุกอย่างก็จะราบรื่นนะคะนะ แล้วก็เหมือนว่า บางทีไอ้ช่วงเนี้ยบางคนอาจจะเอาจิตใจเนี่ยไปฝักใฝ่เกี่ยวกับเรื่องงานมากด้วยนะ แล้วก็ Four of Cups เกิดขึ้นนะคะ บางทีเราอาจจะยังรู้สึกไม่ค่อยพอใจ กับคู่ของเราหรือกับคนที่เราพูดคุยอยู่นะคะ บางทีอาจจะเหมือนทำอะไรยังไม่ค่อยถูกใจเราเท่าที่ควรนะ ซึ่งบางทีมันอาจจะหมายถึงว่าคุณน่ะต้องเป็นฝ่ายยอมเขา <laughs> มากกว่าแนวๆนี้เนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูว่าตอนนี้เขาคนนั้นนะคะ รู้สึกกับคุณว่าอย่างไรบ้างนะคะ Page of Wands Page of Wands สินะนะ แล้วก็ Queen of Swords นะคะ รู้สึกดีนะ อยากคุย อยากพูดคุย อยากสื่อสาร อยากมาหานะคะ นะ แล้ว เขารู้สึกว่า เราก็ เป็นคนน่ารักเนาะ เป็นแบบเพื่อนที่ดี เป็นคนคุยที่ดี นะ ไปไหนมาไหนคล่องเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคุณก็ขี้หึงนะ เขามองนะ Queen of Swords แล้วบางทีคุณก็เผด็จการนะคะสำหรับเขานะคะ แต่เขาก็รู้สึกดีนะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่จริงใจ แล้วก็เป็นคนที่แบบให้โอกาสเสมอ นะ ให้อภัยเสมอนะคะ อืม ประมาณนี้เนาะ ความรู้สึกค่อนข้างที่จะดีอะทีนี้แม่หมอขอการ์ดนะ message นะ ถ้าเกิดเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณช่วงนี้นะ เขามีอะไร จะมีข้อความอะไรฝากมาถึงคุณบ้างนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ตรงทุกคนนะคะ ขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางบันเทิงนะคะ ขอหกใบเนาะ แม่หมอก็ไม่สบายอีกแล้วอะทุกคน เคมีเราไม่ตรงกันนะคะสำหรับบางคนนะคะ My heart will go on นะคะ แจ็คกับโรสงั้นนะคะไททานิกก็มามีแฟนแล้ว เอ๊ะ ใครมีแฟนแล้ว ใครบางคนอาจจะไปดีลกับคนที่เขามีแฟนแล้วอยู่หรือเปล่านะคะ หรือตรงเคมีไม่ตรงกันบางที อืมอาจจะมีเรื่องราวขัดแย้งอะไรกันอยู่ก็ได้ ความคิดที่ไม่ตรงกันที่ไม่เหมือนกันเนาะ move on เถอะ อ้าวซะงั้น บางคนยังตัดใจจากคนที่เลิกลาไปแล้วไม่ได้หรือเปล่าเอ่ยนะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะ นะบางทีก็ต้องปล่อยไปเนาะบางอย่างมันจบไปแล้วนะ อย่าไปยืนรอเลยนะ ปล่อยไปหาคนใหม่ดีกว่าเนี่ย มีคนใหม่เข้ามานะคะ งอนมางอนกลับไม่โกงนะคะ ก็แข่งกันงอนไปนะคะ no สน no care แล้วแต่เลยนะคะ ก็คนนี้ก็ท่าทางจะอีโก้สูงเหมือนกันนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นคนที่อยากจะควบคุม control คุณนะคะ เขาไม่ยอมเนาะ ที่เป็นอะไรนะ King of Wands นะคะนะ ประมาณนี้เลย สู้ๆนะทุกคนนะคะสำหรับใครที่มีปัญหากันนะช่วงนี้เราอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่ต้องลอมชอมกับคนคนนั้นนะคะแต่สำหรับใครที่เลิกกันไปแล้วนะคะต้อง move on ได้แล้วนะจ๊ะ มา ทีนี้มาที่คนโสดนะ คนโสดชาวธาตุลมนะคะ ความรักคนโสดชาวธาตุลมนะคะครึ่งเดือนหลังนี้จะเป็นเช่นไรบ้างนะ Queen of Pentacles นะคะอืม King of Pentacles นะคะ สี่เหรียญ <laughs> แม่หมอนะเออห้าถ้วย สนใจในเรื่องเงินนะคะทำงานหาเงินนะคะแล้วก็โฟกัสเรื่องเงินทองเป็นหลักนะคะนะทำงานเต็มที่เนาะ แล้วก็ ถ้ามีคนเข้ามาก็อาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่านะเราก็อาจจะฐานะที่ดีด้วยนะคะซึ่งเขาอาจจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองมากกว่านะคะหรือการทำธุรกิจนะคะแล้วก็คำหวานๆอะไรอาจจะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะคะอาจจะดูนิ่งแล้วก็เย็นชานะคะประมาณนี้แล้วทีเนี้ย สี่เหรียญเกิดขึ้นเนี่ยธาตุลมเนี่ยก็จะโปรเทคตัวเองเซฟตัวเองค่อนข้างที่จะสูงนะคนโสด ถ้าเกิดว่ารับเข้ามาแล้วเขาแบบฐานะไม่ดีหรือว่าดูไม่คู่ควรหรือว่าดูแล้วจะมาสร้างภาระให้กับคุณคุณก็ขอเลือกที่จะโสดดีกว่านะมันจะดูดีมากกว่านะคะอยู่คนเดียวเฟี้ยวกว่าเยอะอะไรประมาณนี้นะคะนะก็ยังไม่ได้คิดที่จะเปิดประตูหัวใจให้ใครง่ายๆนะคะแล้วก็ ห้าถ้วยบางคนยัง move on ไม่ได้จากคนเก่าๆนะคะยังติดค้างอยู่นะคะก็มี หรือบางทีสี่เหรียญเองเราอาจจะมีคนที่เราแอบชอบอยู่แล้วหรือเปล่านะคะอยู่ในใจนะคะก็ยังไม่ได้ปลดปล่อยหรือยังไม่ได้เปิดทางให้คนใหม่ๆเข้ามาด้วย ก็เป็นไปได้อ่ะทีนี้ในโหมดของคนที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจนะระหว่างคุณกับเขานะคะความรักระหว่างคุณกับเขาครึ่งเดือนหลังนี้จะเป็นเช่นไรบ้าง แปดคทานะคะ เก้าถ้วยนะ แปดเหรียญนะจ๊ะ The Sun ความสัมพันธ์นี้เนาะ ก็สามารถที่จะ พัฒนาไปได้อย่างช้าๆนะคะนะ ก็อืม เราเองเนี่ยอยากจะลุกเขามากเลยนะอยากจะส่งข่าวสารหรืออยากจะลุกเขามากเลยอะอยากจะได้เขาเป็นแฟนอะอยากจะส่งเมสเซจหาเขานะคะฝั่งนู้นเขาก็โสดเนาะเขาแบบชอบอยู่คนเดียวอยากจะโสดอยู่คนเดียวเฟี้ยวกว่าเยอะสบายใจอะไรประมาณนี้นะคะ นะแปดเหรียญเรากับเขาอาจจะรู้จักในที่ทำงานก็ได้หรือว่าที่เรียนก็ได้นะคะนะในหมวดของความรักความสัมพันธ์เองนะก็จะค่อยๆเติบโตเป็นไปอย่างช้าๆอย่างมั่นคงนะคะนะหรืออาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการทำมาหากินหาเงินหาทองมากกว่าด้วยนะคะแล้วก็เดอะซันเองยังไงคุณก็ แฮปปี้อ่ะคุณก็มีความสุขนะคะ แล้วตัวคุณเองก็เป็นเหมือนเขาเรียกว่า เป็นเหมือนแสงสว่าง เป็นเหมือนอะไรที่โดดเด่นนะ ความสดใสร่าเริงของคุณนะคะ การแต่งตัวแต่งหน้าแต่งตาหรือ การประสบความสำเร็จอะไรของคุณเนี่ย จะเป็นการมองโลกในแง่บวกด้วยเนาะ ก็จะเป็นพลังงานที่ดีๆนะคะ ที่ส่งผลกับตัวคุณก่อนเลยอันดับแรกนะคะ ไม่ว่าจะไปทางไหน เราก็รู้สึกมีความสุข เราก็รู้สึกเหมือนได้รับความรักหรือเรา คือเราเป็นมุมบวกอะเป็นพระอาทิตย์นะ ไปตรงไหนก็สว่างสวายไปหมดนะคะ The Sun นะ เราก็ดูเหมือนว่าคุณรู้สึกว่า เอ้ย ฉันมีความหวังที่จะคว้าใจเขาได้นะคะ ตรงนี้ความโดดเด่นมันอยู่ในตัวคุณเนาะ นะคะธาตุลม พลังงานที่ดีๆ หรือบางทีมันหมายถึง เฮ้ย ฉันเริ่มเห็น เห็นแสงสว่างอะไรแล้ว ฉัน ฉันเริ่มเห็นประกายจาก ประกายอะไรนะ เห็นแววอะไรบางอย่างที่ดีๆนะ จากเขาประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูนะคะ ว่าตอนนี้เขาคนนั้นนะ รู้สึกกับคุณว่าอย่างไรบ้างนะคะ จริงๆเขาก็มองเรามานานเหมือนกันเนาะนะ หรือว่าเราต่างคนต่างมองกัน และกันมานานนะ พยายามที่จะเหมือน ปรับจูนกันอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่ทุกอย่างมันยังไม่เสถียรเนาะ ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ แล้วก็บางอย่างเองยังไม่ชัวร์ด้วยว่า ต่างคนต่างรู้สึกอะไรยังไงนะคะ แต่ก็เหมือนพยายามที่จะประคับประคองไว้ไม่ให้หลุดโผไปซึ่งกันและกันนะคะ หรือบางทีมันหมายถึงว่าเขาก็อาจจะพูดคุยกับคนอื่นอยู่ด้วยนะคะ หรือเราก็คุยกับเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะ ศึกษาดูใจกันอยู่นะคะ เปิดใจแบบเหมือนเป็นเพื่อนกันน่ะนะคะ ประมาณนี้อยู่ นะ อ่ะ แล้วทีนี้นะคะ ขอ เนี่ยมันอยู่ในหมวดสองเหรียญเนี่ยเหมือนกันเลย นะ ก็ยังเราก็ยังอาจจะหาความแน่นอนอะไรจากเขาไม่ได้นะคะ แล้วก็ใน The Magician เองก็เหมือนกัน นะ เป็นเงี้ย <laughs> เครื่องหมาย Infinity อะนะคะ ยัง make sure ไม่ได้เนาะ แต่ว่าก็ ยังไงก็ลองเปิดใจให้กับคนอื่นดูด้วยนะคะ ที่จะมีเข้ามาใหม่ๆนะ ทีนี้ขอข้อความนะคะที่ จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมนะคะ คนโสดนะ ครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ว่ามีข้อความอะไรจากฝ่ายตรงกันข้ามนะคะ นะ ที่จะมีให้กับพวกคุณนะคะ เป็นเพื่อนกันไปก่อนนะนานนะคะ ก็ตามนั้นเลยนะ เป็นเพื่อนกันไปก่อน ค่อยๆศึกษาดูใจกันไปนะคะ เราขอตัวก่อนนะ ปวดท้อง อืม สังงั้นนะคะ ต่อมา move on เถอะ อืม ยังไงดี สำหรับบางคนหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดแบบแอบชอบมานานแล้วนะคะ แล้วมันไม่มีปฏิกิริยาอะไรนะ เราต้องปล่อยเขาไปได้แล้วนะคะ หรือบางคนเองอาจจะ เลิกไปแล้ว แล้วก็ยังแอบเฝ้ารอหรือยังแอบชอบเขาอยู่นะ หวังว่าให้เขากลับมาอะไรประมาณนี้นะ แม่หมอก็แนะนำว่า move on เถอะเนาะ ต่อมานะคะ มีปัญหาส่วนตัวนะคะ ช่วงนี้เขาน่าจะมีปัญหาส่วนตัวอะไรบางอย่างด้วยนะ ที่ต้องจัดการนะคะ ช่วงนี้เราท้อสุดๆนะ เป็นที่แน่นอนว่าคนที่จะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมเนี่ย โดยเฉพาะคนที่เราอาจจะไปแอบชอบก็ได้นะคะ เขาน่าจะมีปัญหาส่วนตัวเยอะอยู่พอสมควร ต่อมาคิดถึง โอเค ขอบคุณชาวธาตุลมมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ